ครบไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ครับผม
ตอนนี้คือทุกอย่างพร้อมเหลือแค่อีกไม่กี่นาทีก็จะทำการเปลี่ยนไทยครับ
พิธี ครับผมอ่ะนะครับชัดเจนนะครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ได้เลยครับผม
อาจารย์ประวงศ์อาจารย์ประวงศ์อ่ะสวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พิธีนะครับไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับณเทวสถานนะครับวัดป่าต้นตาลนะครับที่บ้านโพฉะเชิงเทราวันนี้มีเรื่องดีสองอย่างครับหนึ่งก็คือเรื่องราวของการไหว้ครูประจำปีสอง การมอบเทวสถานนะครับวัดป่าต้นตาลที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศตลอดทั้งวันนะครับผม อ่านางอัปสรครับนางอัปสรมาครับผมนะ นางอัปสรนางรำครับเชิญด้านในครับผมวันนี้อย่างที่บอกนะครับเรื่องดีที่สุดของวันนี้คือการนะครับเขาเรียกว่ายกเทวสถานนะครับวัดป่าต้นตาลแห่งนี้อย่างที่ผมเกริ่นไปเนื้อที่เก้าไร่สวัสดีครับ เอช ดี ที วี นะครับเนื้อที่เก้าไร่ครับที่เห็นมูลค่าห้าสิบกว่าล้านครับ พระทุกๆองค์เทพทุกๆสิ่งที่เห็นตรงนี้วันนี้เราจะทำการมอบให้กับวัดเกาะชันโอ้โหคุณฮะมอบวัดทั้งวัดให้วัดแม่นะครับวัดเกาะชันคือวัดที่อาจารย์ไก่ผู้มีรางสัมผัสพิเศษบวชนะครับครั้งแรกนะครับแล้วมีพระอุปัชฌาย์วัดนี้ประวัติคืออะไรท่านเจ้าวาดวัดเกาะชันคือคนที่ดึงหลวงพ่อโสธรอ่าขึ้นจากน้ำพูดแล้วขนลุกนะอ่านะครับลองพิมพ์เลยครับวัดเกาะชันประวัติคืออะไรพิมพ์เลยฮะทุกคนมีโทรศัพท์มือถือครับหลวงพ่อเจ้าวาดคือคนที่ดึงหลวงพ่อโสธร ขึ้นจากวัดหลวงพ่อโสธรนี่โด่งดังระดับโลกนะครับคนไทยทุกดวงใจต้องไปไหว้นะครับอย่างที่บอกวันนี้นะครับมีพิธีนะครับเขาเรียกว่าครอบหรือว่าไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับอย่างพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับอายุเจ็ดร้อยกว่าปีนะครับจะประดิษฐ์ที่นี่นะครับด้านในก็จะมีเทพทวยเทพต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับอย่างที่บอกวันนี้ผมจะแจ้งกำหนดการนะครับของรายละเอียดของงานครับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเป็นการบวงสรวง นะครับเริ่มบวงสรวงเทพพยดาฟ้าดินทุกชั้นฟ้านะครับรวมถึงเศียรปู่นะครับนี่คือเศียรปู่เศียรพระภูห้าสิบสี่เศียรดูยอดฮะเป็นไม้ครับดูฮะเศียรบางเสียนเป็นเศียรจากครูบาอาจารย์ครับผม
ให้ผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่จุดธูปเทียนข้างหน้าอย่างนี้นะ
อ่ะ เชิญเลยครับอ่ะนะครับจะเป็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับอ่ะกล้อง
ผู้ใหญ่ทุกคน
โอ บี ในการสลับเอานะสลับบรรยากาศแล้วเรียนเสียงนะครับเชิญทุกทุกท่านนะครับพี่อังครับเชิญครับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกทุกท่านจุดธูปเทียนนะครับแต่แต่ละจุดเนาะลองถามอาจารย์ว่าตรงไหนบ้างนะครับเพราะว่างานมันงานเปิดใหญ่ครับด้านโน้นเขากำลังจะเอาชื่อบริษัทหลายๆคนใครมีชื่อบริษัทนะครับพิมพ์ชื่อมาใส่กระดาษแล้วเอาไปไว้ที่หัวช้างครับวันนี้เราจะใช้ช้างซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่ เป็นสัตว์ในตำนานนะครับในการที่จะเขาเรียกว่าบวงเขาเรียกว่าเรียกว่าค้ำชูบริษัทนะครับผมนะนะครับเอาไปด้านโน้นได้เลยนะครับเราจะมีขบวนแห่ช้างพายห้าเชือกนะครับย้ำครับผู้ใหญ่
ตามเสาไปยืนพาม
ที่ผมเจอหลายๆท่านนะครับที่จันทบุรีนะครับ
เอ้า ยืนไปยืน พามพามไปยืน
ยินดีต้อนรับนะฮะหลายๆท่านที่เพิ่งมานะครับผมนะอ่าครับผม
ไปยืนข้างในพามยืนข้างในมายืนหาสแต็กยังเนี่ย
อ่ะนะครับพยายามมีการขึ้นช้างแต่ละท่านพยายามบอกผมนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะหลุดนะครับ
เอาไปพามเร็วๆ
พี่ดูไวเลสดูไวเลสให้หน่อย
ไป
เสียงเสียงมีฐานดูฐานให้ด้วยนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวผมทวนรอบเช้าก่อนนะครับเพราะว่าน้ำเอาไปใส่นะครับนะฮะพัดลมไอน้ำนะใช้พัดลมไอน้ำนะครับอย่าให้ท่านร้อนนะครับผมนะนะครับผม นะครับเดี๋ยวร่วมกันนะฮะถวายนะครับผมอาหารกันนะครับผม นะครับสี่วงนะอาจารย์ไก่เนาะนะครับผมสี่วงนั้นโน้นนะอ่ะเดี๋ยวรออ่ะเดี๋ยวรอให้เรียบร้อยนะครับผม นะครับอาจารย์ไก่นะครับ นะขอน้ำมาถวายก่อนอาเชิญครับพี่ๆครับอ่ะคนไหนว่างๆครับขอหยิบถวายหน่อยครับหยิบถวายก่อนอ่า แล้วมาเฉาะมะพร้าวให้หน่อยครับ มาเฉาะมะพร้าวให้หน่อยครับผมนะใครที่เฉาะมะพร้าวเก่งครับมาเฉาะมะพร้าวถวายท่านหน่อยฮะอาหารไปด้านโน้นพี่ไปด้านโน้นนะฮะ อ่ะบอกกันหน่อยฮะอาหารไปด้านโน้นครับ ถวายเลยครับพี่ถวายนะขอน้ำมาถวายก่อนอาเชิญครับพี่ๆครับอ่ะคนไหนว่างๆครับขอหยิบถวายหน่อยครับหยิบถวายก่อนอ่า แล้วมาเฉาะมะพร้าวให้หน่อยครับ มาเฉาะมะพร้าวให้หน่อยครับผมนะใครที่เฉาะมะพร้าวเก่งครับมาเฉาะมะพร้าวถวายท่านหน่อยฮะอาหารไปด้านโน้นพี่ไปด้านโน้นนะฮะ อ่ะบอกกันหน่อยฮะอาหารไปด้านโน้นครับ ถวายเลยครับพี่ถวายเลยอ่า
นะครับนั่งเรา
ตอนนี้นะครับกล้องที่เราจับไลฟ์สดอยู่นี่คือพี่หนุ่มกะลานะครับผมนะศิลปินดังอ่าตอนนี้นะครับกล้องที่เราจับไลฟ์สดอยู่นี่คือพี่หนุ่มกะลานะครับผมนะศิลปินดังก๋วยเตี๋ยวอร่อยฮะก๋วยเตี๋ยวอร่อย
มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแวะ
แย่งชิงลูกแก้ววิเศษกลับมาให้ได้ อันนี้นะครับถึงได้เป็นตำนานว่าราชาล่อแก้วนะ หดตัวแล้วครับนะ หดตัวเพื่อจะออบล้อม ลูกแก้วแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับเทพราชาก็ออกมาได้ นะมันก็หลอกล่อให้มังกรนั้นนี่เป็นท่าคารวะนะครับ นี่นะครับเขาบอกว่าสัตว์เจ็ดชนิดรวมกัน นะครับอยู่ในตัวเดียวนะครับคือมังกรหรือว่าลิง เขาเหมือนกวาง ลำตัวเป็นงูครับหน้าเป็นวัว นะครับตาแดงฉานเหมือนพญาราชสีห์หรือว่าหงส์ มีอุ้งเท้าเหมือนพยัคฆ์หรือว่าเสือ แล้วก็ยังมีเล็บคมกริบดังพญาเหยี่ยว เกล็ดเป็นปลา หางเป็นปลาด้วยนะครับ ไปหรือว่าทุกๆคนที่ มีแค่สามเล็บนะ แล้วก็มังกรทอง ของนะครับถ้าผู้ใหญ่ นะครับหรือว่า พวกขุนนางชั้นผู้ใหญ่นี่เขาบอกมีสี่เล็บนะ ถ้าของฮ่องเต้นะครับเขาบอกมังกรนี่จะมีลักษณะห้าเล็บ นะครับจะแตกต่างกันออก
พี่ชาติเชิญหมอประกำด้วย
อาจารย์หมอประกำเชิญครับนะครับ
กินช้างกินช้างที่อยู่ในรอบตัวเราจะเป็นของวัดแล้วนะครับเป็นของศาสนาสิ่งที่เราสร้างใครที่ร่วมร่วมทำแม้แต่บาทเดียวก็ก็เป็นเจ้าภาพร่วมกับผมได้นะครับใครที่มีเอมีจิตใจร่วมอยากจะทำบุญทำกุศลตั้งใจอธิษฐานนะครับใส่บาตรนะครับ อธิษฐานถึงครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายบิดามารดานะครับ อธิษฐานถึงท่านเจ้าที่เจ้าทางเอามือแตะพระแม่ธรณีให้พระแม่ธรณีผืนนี้เป็นพยานฟ้านี่เป็นพยานเจ้าที่เจ้าทางพยานพระสุริยะเทพเป็นพยานทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพยานให้แก่เรา วันนี้เราทำทำบุญครั้งประวัติศาสตร์นะครับถวายเทพทั้งปวงสิ่งเสนาสนะทั้งอย่างทุกอย่างในวัดนี้ที่เราสร้างนะครับถึงเวลาที่จะต้องเข้าสู่มือของสงฆ์เป็นของทุกคนนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับเพื่อทุกคนจะได้มาตั้งจิตอธิษฐานนะครับ เอาละเทพบุตรสองคนยืนขึ้น ยืนขึ้นนะครับตั้งใจ
ที่ลงกลากับซ้อนนะครับผมนะนะครับเป็นตัวแทนนะครับ
ตั้งใจอธิษฐานนะครับ เอาละเมื่อตั้งเมื่อตั้งใจอธิษฐาน อธิษฐานเป็นตัวแทนทุกคนเพราะเราเป็นเทพบุตรวันนี้เป็นตัวแทนพระยาพระอินทร์และพระยมนะครับ ก็วันไหนที่เราทำวันนี้ก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยานมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นพยานฟ้าเป็นพยานอำนาจบารมีของพ่อจุ๋ยวัดกอชันบารมีของปู่เทียบบารมีไอไอพ่อเทียบแม่เลี้ยง ใช่นะ พ่อเทียบแม่เลี้ยงอะไรนะ อ่าพ่อเทียบแม่เลี้ยงแล้วก็บารมีของพ่อพิษ พ่อจุ๋ยและและพระอาจารย์ทุกพระองค์ที่มาเป็นพยานในวันนี้นะครับ
คุณครูบาอาจารย์คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณของครูบาอาจารย์คุณญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มาร่วมงานบูชาครูในคราวครั้งนี้ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตนนึกคิดหวังทุกประการ โดยเร็วพลันสามวันเจ็ดวันให้สำเร็จดังคำปรารถนาของท่านทั้งหลายที่ตั้งจิตตั้งใจมาดีแล้วทุกคนทุกท่านที่ได้มาไม่ได้มาก็ดีขอให้บังเกิดผลบังเกิดโชคบังเกิดบังเกิดลาภ ให้มีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นก็มีแต่เงินไหลนองทองไหลเข้าจะได้บกเป็นหาดจะได้ขาดเกินหวังสัพพกาลังให้เต็มดีทุกเมื่อขอให้สำเร็จดังคำปรารถนาของท่านทั้งหลายจงทุกประการด้วยเทอญ